มีกลุ่มคริสเตียนนะครับที่คอมเมนต์ คือเป็นกลุ่มคริสเตียนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับไฟ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ มีรูปแบบออกมาในเรื่องของ การวางมือล้มนะครับ ผมใช้คำว่าที่มีรูปแบบการวางมือล้มนะครับคือเรื่องพระวิญญาณหรือว่าเรื่องไฟของพระเจ้าเนี่ยแท้จริงแล้วไม่ได้มีคริสเตียนคนไหนต่อต้านเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ แต่ว่าที่ต่อต้านคือรูปแบบที่มันดูแล้วมันแปลกๆนิดนึงนะครับ คนที่เชื่อเรื่องไฟพระวิญญาณนะครับก็จะ present นำเสนอว่าไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรื่องของการอัศจรรย์รักษาโรค แล้วก็เปลี่ยนแปลงคนนะครับซึ่งมันก็มีการเกิดขึ้นจริงคือมีการเปลี่ยนแปลงโดยไฟฤทธิ์แห่งไฟจริงนะครับแล้วก็มีการอัศจรรย์หายโรคจริงแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดแล้วก็ ส่วนน้อยนะครับ คณะคริสเตียนที่ไม่ได้เห็นด้วยนะครับก็เลยยิงคำถามไป ด้วยคำถามที่แบบสะอึกนะครับว่า ถ้าไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พวกคุณเชื่ออยู่เป็นจริงหรือแล้วก็มีฤทธิ์เดชเหมือนอย่างที่คุณร้องเพลงร้องห่มร้องไห้หรือแบบอารมณ์รุนแรงร้อนรนผ่านการวางมือล้มต่างๆเนี่ยก็ขอให้คุณไปที่โรงพยาบาลเพราะว่ามีคนป่วยมากมายที่รอการอัศจรรย์ผมฟังเองก็สะอึกเลยนะคือผมไม่ได้เป็นคนพูดประโยคนั้นและผมไม่ได้เป็นคนที่ ถูก ตักเตือนนะครับถ้าพูดด้วยความรักคือเป็นการตักเตือนถ้าพูดด้วยความจริงคือเป็นการเหน็บด้วยประโยคแบบนั้นแต่ว่า มันก็เป็นความจริง จริงๆตามนั้นนะครับว่าถ้าเราร้อนรนจริงนะครับ มันต้องพลิกฟื้นชุมชนแล้วก็แตะต้องคนนะครับซึ่งคำตักเตือนนั้นมันก็ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดเพราะว่าสิ่งที่คณะคริสเตียนที่วางมือล้มเนี่ยเรื่องไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยผมเห็นนะครับก็มีการเกิดผลในกลุ่มรับใช้ของเขามีคนกลับใจจริงๆแล้วก็มีคนได้รับการรักษาโรคจริงๆซึ่งการรักษาโรคอาจจะมีทั้งแบบโรคที่อาการหนักบ้างไม่หนักบ้างปะปนกันไปนะครับ ฉะนั้น ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ไม่ฉลาดที่เราจะเขาเรียกว่าพอเห็นข้อบกพร่องซึ่งข้อบกพร่องนั้นหลายๆข้อก็เป็นจริงแหละเหมือนที่ผมเห็นข้อบกพร่องในกลุ่มคริสเตียนที่สอนเรื่อง พระคุณนะครับที่บอกว่าคริสเตียนเราไม่จำเป็นต้อง ทนทุกข์นะก็คือปฏิเสธ คือหรือว่าตัดทิ้งในเรื่องของการแบกกางเขนติดตามพระเยซูคริสต์เพื่อจะสละชีวิตตนเองเพื่ออดอาหารเข้าสู่การฟื้นฟูผมเองก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ มันก็มีอีกกลุ่มนึงก็คือที่ไม่ได้เห็นด้วยเรื่องไฟแล้วก็มีการแขวะกันในกัน จะดีแค่ไหนถ้าเราเห็นความบกพร่องของ บรรดาผู้รับใช้ต่างๆและเราแทนที่เราจะกล่าวโทษแต่เราอธิษฐานเผื่อเขาและไม่ใช่อธิษฐานเผื่อธรรมดา สมมติว่าคณะคริสเตียนที่ไม่เห็นด้วยของการมือล้มเนี่ยถามว่า กล้าพอไหมที่จะอดอาหารอธิษฐานเป็น ตายเป็นตายอ่ะเพื่อ ขอพระเจ้าช่วยเหลือคนที่ ตนเองไม่เห็นด้วยเรื่องการวางมือล้มหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยผมเองไม่เห็นด้วยเรื่องของการตัดในเรื่องของการทนทุกข์เพื่อที่จะ อดอาหารอธิษฐานขอการฟื้นฟูลงมากับคณะคริสเตียนที่เห็นต่างกับผมผมกล้าแล้วก็มีความรักมากพอไหมที่จะอดอาหารอธิษฐานแบบ อย่างคนสิ้นหวังอดอาหารอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ที่ผมไม่เห็นด้วยประหนึ่งว่าลูกของผมตายไป คือคำว่าลูกตายเนี่ยมันอยู่ในหลักข้อเชื่อที่ผมเคยแบ่งปันไปนะครับคือไม่มีคำอธิษฐานสุดจิตสุดใจใดเท่ากับแม่หรือว่าหญิงที่พระเจ้า ตรัสสอนผมนะครับไม่มีคำอธิษฐานใดที่รุนแรงได้เท่ากับ แม่คนหนึ่งที่เสียลูกของตนเองไปและอธิษฐานอย่างคนที่สิ้นหวังประหนึ่งว่าแบบการมีชีวิตอยู่ก็ไร้ค่าเมื่อลูกของตนเองไม่อยู่ ซึ่งถ้าลูกของเราเสียชีวิตและเราอธิษฐานมันก็เป็นเรื่องปกติทั่วๆไปแต่การที่คริสตจักรแห่งหนึ่งสอนผิดแล้วแทนที่เราจะกล่าวโทษในสิ่งที่เขาสอนผิดหรือเมื่อเช้าผมพูดไปในเรื่องของความถ่อมใจ ในความถ่อมใจหัวข้อแท็กที่5นะครับเรื่องพึ่งพาและขอบพระคุณผมเห็นผู้นำบางคนที่พูดว่าคริสตจักรของตนเองนั้นเป็นที่สุด ในเรื่องของการเทศนาเป็นที่สุดในเรื่องของการเกิดผลมากเป็นที่สุดในเรื่องของการเติบโตมากเป็นที่สุดในเรื่องของการประชุมที่มีคนเข้ามา ร่วมประชุมมากเป็นที่สุดในเรื่องของการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เป็นที่สุดมันเป็นการยกตนเองขึ้น ผมนะครับไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้เกลียดชังผู้รับใช้ที่ ผิดพลาดเล็กน้อยสำหรับผมคิดว่าผิดพลาดเล็กน้อยถ้าพระเจ้าเตือนเขานิดเดียวผมคิดว่าผู้นำเหล่านี้ที่มีพื้นฐานจากการรักพระเจ้าอยู่แล้วผมเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนเขาเรียกว่ากลับใจอย่างง่ายๆนะครับฉะนั้น จึงเป็นเรื่องที่เราเห็นความบกพร่องของ บรรดาผู้รับใช้ต่างๆนะครับและเรา อดอาหารอธิษฐานเผื่อเขาไม่ใช่อธิษฐานธรรมดานะครับคือแบบอธิษฐานธรรมดามันก็เบาบางไป ระดับของการอธิษฐานเนี่ยในพระคัมภีร์ว่ามีการอธิษฐานมีการวิงวอน วิงวอนนี่คือมันคร่ำครวญแล้วก็อธิษฐานซ้ำๆซ้ำๆคือไม่ใช่พูดซ้ำๆนะแต่ว่าอารมณ์มันเหมือนมันไม่อยากจะจากไปจากสิ่งที่อธิษฐานจนกว่าพระเจ้าจะทำจึงเป็นการดีนะครับถ้าคริสตจักรหนึ่งเห็นข้อบกพร่องของอีกคริสตจักรหนึ่ง แล้วก็อีกคริสตจักรหนึ่งก็เห็นข้อบกพร่องของอีกคริสตจักรหนึ่งเห็นข้อบกพร่องของกันและกันแล้วต่างคนต่างอธิษฐานเพื่อกันแทนที่ดั้งเดิมนั้นก็คือกล่าวโทษกันและกันแต่ว่าเปลี่ยนเป็นการอธิษฐานเพื่อกันและกันนะครับ ก็อันนี้คือเป็น หัวข้อหนึ่งที่ คิดว่าสำคัญนะเพราะว่าคริสตจักรคือเป็นหัวของชุมชนเป็นหัวของแผ่นดินโลกนะครับถ้าคริสตจักรไม่ได้ถ่อมใจต่อกันและกันนะครับการฟื้นฟูก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ